คือคนที่บ่นว่าเดือดร้อนนี่ก็คือส่วนใหญ่คนที่ชอบระบอบทักษิณไงเขาก็บ่นว่าเดือดร้อน มันแพร่ไปเยอะเพราะว่าอย่าง หน่วยข้าราชการอยู่นี่เองเนี่ยในสำนักงานของพี่เนี่ยก็ยังตีกันเป็นสองฝ่าย ฝ่ายนี้ชอบทักษิณบอกว่าทักษิณขึ้นเงินเดือนให้จะยังไงไม่รู้เขาขึ้นเงินเดือนให้เราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราก็อธิบายว่าอย่างเขาขึ้นเงินเดือนให้เราอย่างเงี้ยแล้วผลกระทบจะตามมาเนี่ยเศรษฐกิจมันสูงขึ้นกับเงินเดือนที่เขาขึ้นให้1,000เนี่ยคุณพอใช้ไหมเขาก็ไม่ฟัง
นี่เป็นคำยืนยันของหนึ่งในข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ยืนยันถึงการล่ารายชื่อข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ โดยเป็นฝีมือของข้าราชการฝั่งระบอบทักษิณเพื่อนำไปยื่นฟ้องต่อศาลแพ่ง โดยอ้างผลกระทบจากการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหวังล้มการชุมนุมของพันธมิตรที่ย้ายมาปักหลักตั้งเวทีบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์เช่นเดียวกับอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมได้ยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งจนได้รับความคุ้มครองชั่วคราวจากศาลมาแล้วแต่ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการรายนี้ยืนยันว่าการชุมนุมของพันธมิตรไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการไม่ว่าจะเป็นผลกระทบด้านการเข้าออกการจราจรและเสียงจากเวทีปราศัยเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการมีทางเข้าออกถึง4เส้นทางทั้งถนนพิษณุโลกนครราชสีมาเลียบคลองประดุงกรุงเกษมและราชดำเนิน อีกทั้งยังมีประตูที่รถสามารถเข้าออกได้ถึง5ประตูไม่นับประตูใหญ่ด้านถนนราชดำเนิน แล้วพี่พอจะใช้เส้นทางไหนพอจะเลี่ยงได้บ้างพี่
เส้นทางนี้มีเข้าประตูด้านข้างประตูอีกที่เหลืออีก3ด้านของกระทรวงนี้เข้าได้ทุกประตูค่ะประตูเขาเปิดทุกประตู
เช่นเดียวกับข้าราชการและพนักงานองค์กรอื่นๆที่ต้องทำงานในกระทรวงศึกษาธิการอีกหลายคนที่ยืนยันตรงกันว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรโดยเฉพาะเรื่องของเสียงรบกวนจะมีบ้างก็เพียงต้องเดินเท้าไกลอีกเล็กน้อยเพื่อไปขึ้นรถประจำทางด้านข้างและด้านหลังของกระทรวงแทนการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรจึงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตในการมาปฏิบัติงานที่กระทรวงศึกษาธิการแต่อย่างใด พี่หาเดินทางไปกลับเนี่ยจากการที่ม็อบเนี่ยเป็นไงบ้างคะพี่
อ๋อของพี่ปกติฮะไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็ มากลับก็ปกติ
ใช้เส้นทางไหนคะ
ใช้เส้นทางปกติก็ด้านตรงข้างหลังหน้าคุรุสภา
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยพอจะสมมติว่าม็อบมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะพี่มีเส้นทางเลี่ยงทางอื่นไหมคะที่จะให้พ้นม็อบอะค่ะ ใช้เส้นทางไหนคะพี่ พิษณุโลกพระราม 5หรือทางไหนคะ
ด้านตรงหน้าวัดตรี ก็มาตามปกติ
แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก
ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ค่ะ มีการชุมนุมเนี่ยเราเดือดร้อนไหมคะ
ถามว่าถ้าเกิดในกระทรวงตรงนี้คือไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทางกระทรวงเองเนี่ยมีทางเข้าอยู่หลายทาง ไม่ใช่แค่ทางหน้ากระทรวงอย่างเดียว คือสามารถเข้าทางด้านข้างได้ครับก็ทางออกคือมันก็สามารถออกได้3-4ทางเหมือนกัน ครับ
นอกจากผู้ที่ต้องทำงานภายในกระทรวงศึกษาธิการจะยืนยันตรงกันว่าไม่ได้รับความเดือดร้อนจากการชุมนุมของพันธมิตรแล้วเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบรัฐบาลจำนวนไม่น้อยยังคงใช้ชีวิตเดินเท้าจากทำเนียบรัฐบาลมารับประทานอาหารกลางวันในกระทรวงศึกษาธิการและหาซื้อข้าวของตลาดนัดข้างกระทรวงตามปกติโดยไม่มีแม้แต่รายเดียวที่เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรสร้างความเดือดร้อนต่อการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเขาแต่อย่างใด
คือพี่ก็รู้สึกว่ารถมันติดมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนแต่ถ้าเดือดร้อนก็ไม่ได้เดือดร้อนมากเราก็ใช้ยืดหยุ่นเอาไง อย่างสมมติว่ามันติดที่จะมาเส้นประชาธิปไตยอะค่ะก็จะลงคือนั่งรถเมล์อะมันไม่ได้เป็นอะไรมากก็คือก็จะลงแล้วเดินคือถ้ารถมันจอดนานๆมันแยกมันสั้นๆไม่เป็นไรพี่ทำงานอยู่ข้างวัดมกุฏ ก็ไม่ได้รู้สึกแต่คิดว่ามันผลกระทบมาจากตรงนี้แหละคือมันติดเนาะ แล้วพอย้ายมาอยู่ตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตอนที่อยู่ข้าง UN ตรงนั้นจะตอนนั้นจะติดมากกว่าตอนนี้ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหานะคะ คือมาจากเส้นอะไรอะพิษณุโลกอะค่ะ ก็เลยตรงนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่อย่างนี้แล้วมันแบ่งเส้นทางก็พอไปได้นะคะ
คุณพี่นะคะคุณพี่ใช้เส้นทางไหนเป็นประจำคะ
ค่ะ ก็จะมาจากพระบรมแล้วก็เข้าพระราม8ลงมาแล้วช่วงนี้ก็จะอ้อมทางเทเวศแล้วก็เข้าตรงเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เขาอยู่หน้าราชวินิตก็ตรงนี้ก็สะดวกนิด <laughs> ลงแล้วก็ถึงเลยไม่ต้องอ้อม
แต่คือตอนนี้เราใช้เลี่ยงเส้นทางคืออ้อมตลาดเทเวศ
ใช่ค่ะอ้อมลงพระราม8แล้วก็เข้าเทเวศเลยหรือไม่ก็อ้อมบางทีก็อ้อมนางเลิ้งแล้วแต่มันติดไฟเขียวไฟแดงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อ้อมมาเข้าประตู6ด้านข้างนี้ก็ได้
ค่ะถึงเส้นทางที่
ที่นั่งรถเมล์อะลำบาก
เขาก็เป็นตรงกลางเนาะก็มีเส้นทางโดยรอบอย่างเงี้ยพอจะเลี่ยงไปได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ ได้เพราะว่าเขาเปิดถนนให้เส้นหนึ่งมันจะมีสี่เลนใช่ป่ะครับไอเลนที่อยู่ริมสุดหน้าทำเนียบอะมันจะเปิดอยู่ ก็ต้องเดินไปขึ้นตรงแถวแถวหน้ายูเอ็นแทน
ก็บรรเทาความเดือดร้อนไปได้บ้าง
ใช่ใช่
แต่คือเราก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนะ
แต่ถ้าเขาอยู่ตรงธานีพระนครนะเออตอนนั้นตรงนั้นจะดีกว่าตรงนั้นมันจะไม่ค่อยลำบากเท่านี้
สะพานกรุงเทพ ค่ะกับที่แรกที่อยู่ตรง UN ล่ะคะ
ยูเอ็นนั้นลำบากที่สุดที่สุดแล้ว
แต่ตอนนี้ก็คือยังไปบ้าง
ยังโอเค ยังดีกว่าอยู่หน้ายูเอ็นนะ
คือว่าถ้ามันทางที่เขาปิดนี่มันจะไปไม่ได้เลยฮะมันจะออกได้แต่ด้านข้าง ด้านข้างไอ้ทางที่ม็อบเขาอยู่นี่ครับเราออกด้านข้างและด้านหลัง
ค่ะ
นั่นนะได้ครับ
อ๋อคือใช้เส้นทางล้อด้านข้างด้านหลังเอาใช่ไหมคะค่ะ
ครับด้านข้างกับด้านหลัง ก็จะอยู่แค่บริเวณทางไอ้หน้ากระทรวงศึกษาครับ
ค่ะ
ทางนั้นน่ะ คือว่าถ้าจะโกงไปโกงไม่ได้ต้องเรียกออกซ้ายและขวา
ค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการและผู้ใช้ชีวิตประจำวันที่ผูกพันกับกระทรวงศึกษาธิการจำนวนไม่น้อยจะไม่ได้รับความเดือดร้อนจากการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรแต่แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ได้แสดงความพร้อมที่จะเจรจาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะเรื่องของการใช้เครื่องขยายเสียงหากส่งผลกระทบต่อการทำงานของข้าราชการและบุคคลที่ทำงานในกระทรวง